เป็นรถตู้ยอดนิยมนะครับเนี่ยครับอุปกรณ์ทุกอย่างก็ อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานสุดๆเลยคันนี้ ชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไม่มีแน่นอน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เก่งพระราม9แน่นอน เจอกับปั๊บก็ต้องเจอกับรถยนต์ที่สวยๆนะครับ รถยนต์มือสองที่รับประกันหลังการขายให้ 3 ปีเต็ม ซ่อมศูนย์ทั่วประเทศนะครับ และวันนี้ที่อยู่ข้างหลังปั๊บก็คือแน่นอนเป็นรถตู้ยอดนิยมนะครับของโตโยต้าแน่นอนเวลไฟแน่นอนทั้งเวลไฟและเอาผ่านก็ขายดีมากๆและคันนี้ก็คือเวลไฟปี 2017 นะครับ เครื่องยนต์ไฮบริดนะครับ E4 ขับเคลื่อน4ล้อ สีดำคันนี้จะสวยขนาดไหนและแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับ เรื่องที่ชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไม่มีแน่นอนที่เก่งพระราม9เรารับประกันบอดี้ตัวถังให้ 100% และคันนี้จะสวยขนาดไหนไปชมห้องเครื่องกันก่อนเลยตามปั๊บมา นี่ฝาโปรงนะครับ เดิมหมดนะครับ หัวน็อตฝาโปรงหน้าเดิมคานหน้าเดิมนะครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับ เครื่องยนต์ไฮบริด สติ๊กเกอร์นะครับอยู่ครบนะครับจากโรงงานนะครับรถเรนำเข้า แล้วเราดูนะครับบอดี้ตัวถังนี่ด้านข้างหรูหราสีดำให้ความเป็นแบบว่าดุดันมากขึ้นนะครับ ตัดโครเมียมนี่ประตูสไลด์ไฟฟ้านี่ก็คือประตูสไลด์นะครับ ไฟฟ้าทั้งสองฝั่งนะครับยางโยโกฮาม่านะครับปี 21 นะครับ ขอบ 18 และด้านท้ายของเขานี่เลยก็จะบ่งบอกนะครับโลโก้เวลไฟนะครับ รวมถึงเครื่องยนต์คันนี้เป็นไฮบริดนะครับ E4 นี่ฝาโปรงไฟฟ้านะครับ เราทำให้แล้ว นี่ หล่อมากครับตรงนี้นะครับน็อตทุกอย่างนะครับ เดิมไม่มีการขยับของหัวน็อต นะครับ นี่เราเก็บเบาะนะครับ เบาะสามารถพับลงมาได้นะ ปุ๊บ นี่สามารถเอาลงได้นะครับอ่ะดูรอบคันเลย สีสวยๆแบบนี้มาลุยเข้าภายในกันปะ เข้ามาแล้วในรถเวลไฟคันนี้นะครับหรูหรามากนะ หน้าจอนะครับเป็นทัชสกรีนนะครับ แล้วนี่พวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ใช้งานได้หมดนะครับแอร์แยกอิสระซ้ายขวาเกียร์ออโต้กล้องมองหลังมีให้นี่รอแป๊บ นี่มีให้ด้วยนะครับ รวมถึงนะครับข้อโหมดเบรกมือไฟฟ้านะครับ รวมถึงเบรกโฮมีให้หมดเลย แล้วคันนี้เลขไมล์นะครับอยู่ที่ 160,000นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 160,000 เบาะนะครับ ก็นั่งสบายกระชับด้วย ตรงนี้ก็ยังมีนะครับนี่ซันรูฟให้นะครับ สามารถเปิดได้นะ นี่เปิดด้านหลังได้เลย และประตูสไลด์นะครับสามารถนะครับ เปิดปิดได้จากคนขับเลยพวงมาลัยก็เป็น multifunction มี cruise control ให้นะครับ แล้วก็กระจกออโต้ทั้ง 4 บานเลยนะครับพับไฟฟ้ากระจกก็พับไฟฟ้านี่ก็ถือว่าเนี่ยครับอุปกรณ์ทุกอย่างก็ อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานสุดๆเลยคันนี้ไฮดรอลิกนี่นะที่วางแก้วน้ำนะครับ ที่เก็บของสัมภาระนะครับ power outlet สามารถเสียบได้จากตรงนี้เหมือนกัน แล้วแน่นอนรถ Vellfire หรือว่าเอาผาที่เขานิยมกันนะครับ ก็จะเน้นความสะดวกสบายกว้างนั่งห้องโดยสารสบายถังนี่นั่งสบายไหมครับ สบายครับนี่ฟอร์ดยังบอกเลยว่านั่งสบายจริงๆของคันนี้นะฮะมีทั้งสลูปนะครับทั้งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารครบจอนะครับมีให้ นี่โอเค body ตัวถังครบนะครับ ภายในสวยนะฮะราคาดีกว่า เราไปฟังราคาแล้วก็โปรโมชั่นเราดีกว่านะครับเก่งพระราม9ให้อะไรบ้างไปลุย และราคาที่ผมจะขายนะวันนี้ลดต่ำกว่าทุนสิ้นปีไปเลย ใครเห็นคลิปนี้แล้วสนใจมาเลยครับ ราคาที่ผมขาย 1,550,000 บาท 1,550,000 บาท เราจะรับประกันหลังการขายให้ 2 ปีนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนรับรถ 10,000 กิโล รถ body ตัวถังเดิมหมดทั้งคัน ไม่มีการชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมคันนี้เลขไมล์อยู่160,000 Vellfire ปี 2017 เครื่องยนต์ไฮบริดใครสนใจคันนี้ ติดต่อมาได้เลย แล้วมาเจอกัน กับปั๊บที่เก่งพระราม9วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ